มาแล้วนะครับนวิทย์หันษาขับ วันนี้เราอยู่บางค้า
สวัสดีครับนะ โอ้โห
น้ำมันขึ้นเหรอเนี่ย
น้ำขึ้นแล้ว
นี้ก็ไม่เข้ามาดิป่ะ
ปลาไม่เข้า
มันต้องยิงตรงไหนน้ำลงอ่ะสะพานเนี้ย
ลองช่วงน้ำลงครับ
อ๋อ
ช่วงน้ำลงปลามันจะล่องลงไป
เออใช่เห็นในคลิปอ่ะน้ำมันแห้งกว่านี้เยอะเลย
ใช่ครับ เมื่อวานผมยิงอะน้ำแห้งกว่านี้อยู่
เอาเมื่อวานก็มาเหรอได้ไหม
มาครับ เมื่อวานได้ปลาตะเพียนไป3 ตัวปลานิลมันมาฝูงหนึ่งอะแต่ยิงไม่ทัน
อ๋อ ตรงเนี้ยเหรอครับมามันคล่องขึ้นมาเหรอ
ใช่ครับ มันล่องไป
อ๋อ
ล่องขึ้นไป มี
เออตอนนี้น้ำขึ้นแล้วทำไงอย่างเงี้ย
น่าจะไปหมายนู้น
ต้องไปหมายอื่นใช่ไหม <laughs> มีไหมแถวนี้มีหมายไหนบ้าง
มีเหรอ มีแต่แถวคลองท่าลาด
อ๋อในคลองท่าลาดเลยเหรอตรงนู้นน่ะนะไกลไหม
ใช่
รถเข้าได้ใช่ไหม
รถเข้าได้
โอเคป่ะ เฮ้ยน้ำมันอ๋อทำไมน้ำมันแห้งอ๋อเขาปิดทดนี่หว่าน้ำเลยแห้ง ถึงหมายแล้วนะครับ แถวเนี้ยเหรอเฮ้ยน้ำใสครับ อ๋ออยู่ในพุ่ม
เดี๋ยวนะขึ้นกอไผ่นี่
ฝั่งนู้นน่ะเหรอครับ
ใช่
มันจะอยู่ในซุ้มไผ่เหรอ
จะมีที่ขึ้นขึ้นไป
มันจะมีซุ้มไผ่ใช่ไหมเดินลอดทางไหนครับ
ซุ้มไผ่ตรงนั้น ตรงนี้กินนี่
เดินทางนี้ใช่ไหม โอเค นู่นน่าจะเป็นซุ้มนู้นแหละ ไอ้ปีนป่ายไม่ถนัดเท่าไหร่นะเฮ้ยอยู่ไหนไปข้างในเหรอ
เดี๋ยวผมจะอยู่ตรงนู้น
โอเคโอเค อ๋อ ไอ้แรดใช่ไหมส่วนมาก
ใช่เป็นไอ้แรด ปลาแรดปลานิล ยี่สก
ว่ายมู่ออกมาเลยใช่ไหมอ๋อถ้าปีนขึ้นไปก็คือนั่งอยู่ข้างบนนู่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันจะมีที่นั่งอยู่ตรงนั้น
อ๋อโอเคเดี๋ยวผมลองสำรวจดู ไปถึงหมายละเดี๋ยวลุยกัน ผูกเปอยู่ใต้โคนไผ่แล้วกันเนาะ ไม่อยากปีนกอไผ่นั่นเป็นกอไผ่น้ำอะ เรามีเปมาแล้วก็ผูกอยู่ข้างล่างนี้ดีกว่า มองเห็นได้ทั่วเหมือนกันนะครับลองดูครับ1 ชั่วโมงเนาะ แต่ละหมายนะ ให้เวลาแค่ชั่วโมงเดียวพอ ไม่เข้าก็แสดงว่าไม่มีปลานะครับ จะโผล่มายังไงเนาะปลาเนี่ย โคตรไปแรดนะวิทย์ยิงไปแล้วนะเนี่ย โอ้โห
5 บวก 100%
ยังใหญ่อะยังไม่ตายนะ
ยัง
เข้านี่เลยเหรอ
ตอนที่
มาโบย
หันหลังให้
อ๋อ เข้าหลัง
อ๋อทะลุออกนู่น
ล่องมาแล้วมันจิบหันหน้าออกไปทางนู้น
ป๊าด
อื้อหือ
โคตรไปเล็ดจริงๆสองมือกลาง กินประมาณอาทิตย์หนึ่งหมดนี่ ลุยต่อเราเขาได้ไหมแล้วเดี๋ยวเราต้องได้บ้างละ ปลาจะใหญ่กว่าคนนี่ <laughs> โอ้โห หมายสวยครับหมายนี้ครับ เดี๋ยว หาที่นั่งก่อน ซุ้มระหว่างกอไผ่พอดีเดี๋ยวผมหาที่นั่งก่อนครับ ไม่มุมนู้นก็มุมนี้แหละ แต่มุมนี้ยิงได้ไกลหน่อย เนี่ยเดี๋ยวนั่งตรงเนี้ยแบบตรงนี้แหละ เอาครับ ลองหมายนี้อีกหมายเนาะไอวิทย์ก็ฉะมาแล้วไซส์นั้นนะประมาณ6บวกนะครับ ไม่6ก็7ละ เรายังไม่ได้ตัวเลย เอาให้ได้ตัวก่อน เนี่ยผมจะนั่งตรงนี้แหละ มันโคกนี่แหละ พี่เอ้ยโด สกกระเบือเอ้ยไม่ทัน ยกปืนแม่งเอียงขวา แม่งเอ้ย ไอโดจิบตรงหน้าเลย ไม่ทันยิงนะ ช่างมันเถอะเนาะ ป๊าดไอแรด ไอแรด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  ไอแรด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  โดนแล้ว ไอ้โดขึ้นนู่นไอ้แรดขึ้นนี่นะครับ อยู่ละอยู่ละอยู่ละจะไปไหนแล้วพี่อยู่ละ เดี๋ยวไม่ให้ไปเว้ยไป450 ปอนด์ ดึงอยู่ดึงได้อยู่ โอ้ติด เดี๋ยวต้องลงเอา ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยจะหลุดนะเว้ยเฮ้ย ไอ้หลุดแน่นอนมั้งเรื่องพับ โอ้โหแล้วพันอะไรวะน่ะ นี่ลงเอาลำบากอีก โอ้โห หลุดแล้วหลุดแล้ว เอ้ย เอาไงดีวะ เดี๋ยวเอาไงดีวะ ซ้ำเอานะครับ ไม่ซ้ำน่าจะไม่ได้ตัวแน่นอนเลย เฮ้ยปลาอะไรวะมวบมวบตรงนั้นเฮ้ยเฮ้ย ซ้ำเอา มา น่าจะขึ้นมาได้แล้วล่ะตอนนี้แล้วก็ โอ้โหปลา ตัว โอ้เจ็บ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 เดี๋ยวอย่าเพิ่งลงไปนะเว้ยเฮ้ย มานี่ โอ้ ตัวเล็กเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห กว่าจะได้ ป๊าด ไม่ใช่เล็กเลยเนี่ย5 กิโลแล้วมั้งเนี่ยตัวนี้นะครับ เฮ้ยเหนื่อย กว่าจะเอาขึ้นได้ ติดอยู่กิ่งหน่อยเดียวอ่ะ แค่นี้ก็ไม่ไหวจะกินละมั้งตัวเดียวเนี่ย ดูครับ ป๊าด5 โล 4 ถึง 5 โล ตัวเดียวก็พอแล้วมั้งเนี่ยเนาะ พุ่มแต่ก็บอกไม่แน่ใจนะเดี๋ยวผมจะลองนั่งดูอีกสักแป๊บหนึ่ง เผื่อเจอนะครับ เจอก็เอาต่อถ้าไม่เจอเราก็กลับนะ โอ้โหดงไปแลด ใหญ่จัด เหนื่อยเลย หาแล้วครับลุยต่อครับมา ไม่รู้จะเข้าอีกหรือเปล่าเพราะโคมคามโคมคามเลย ไม่แน่นะปลามันไม่เคยแบบนี้มันอาจจะเข้ามาอีก รอลุ้นไปด้วยกัน ลุยต่อ อ้าวนี่ไง กำลังจะตามหาพอดีเลยเจอไหมนะ หมายนี้ ของผมเงียบเลย <laughs> นะกลับกันดีกว่า ทำเล จุดซุ่มของนวิทย์นะครับ เข้าไปตามเพจก็ได้เนาะวิทย์หันษานะ นี่เดี๋ยวเราจะกลับละตอนแรกว่าจะย้ายไปอีกหมายหนึ่งนะฮะแต่พอดูตัวปลาแล้วเนี่ยคงไม่ไปแล้วล่ะเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยกินไปได้อาทิตย์แล้วมันคงจะหมด <laughs> เพียงพอแล้วสำหรับกับข้าวเนาะ เดี๋ยวเอาไว้วันหลังดีกว่าหมายนั้นนะฮะ สองตัวก็จริงแต่ของนวิทย์ใหญ่กว่านะครับนวิทย์น่าจะมี6ขึ้น พอแล้วเนาะแค่นี้ก็เพียงพอสำหรับกับข้าวแล้วครับขอบคุณนวิทย์นะครับ
ครับผม
หันษาเดี๋ยวเจอกันใหม่
ขอบคุณครับ
ไปครับเรากลับบ้านไปทำกับข้าวกันดีกว่าไม่ไปละอีกหมายนึงเนาะ แค่นี้เหลือเฟือแล้วกับข้าวเอาละครับถึงบ้านแล้วเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่ากี่กิโลนะตัวนี้นะผมกะไว้ประมาณ 4-5 โลเนาะ ยังไม่ตายเลยเหงือกยังก็พึบพึบพึบเลยเดี๋ยวเราชั่งดูกันนี่กิโลอยู่นี่แล้วนะครับ กี่กิโลดูดิ4 โล 7 ครึ่งเกือบ4 โล 8โอ้ยนิดเดียวก็จะ4 โล 8แล้วนะเนี่ย ปัญหาจะกินยังไงตัวนี้นะครับ เดี๋ยวต้องทำก่อนเนาะ ทำแล้วก็ทอนเป็นท่อนๆนะเก็บไว้กินได้หลายวันตัวนี้นะครับ ตัวเดียวคุ้มเลย ตัดมาเรียบร้อยนะครับเสร็จ1/4นะฮะเนี่ยตัวหนึ่งหั่น4ท่อนเนาะเดี๋ยวกินท่อนหางก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะแกงนะฮะวันนี้นะครับ ตามดูกันแล้วกันนะ หอม ผมว่าน่าจะสุกแล้วนะครับ เดือดปุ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 ดเลย โอ้โหหอมมากเลย เอาละครับสุกแล้วครับมาครับ โซยข้าวด้วยกัน ตักก่อน ชิ้นใหญ่เลย โอ้ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ป๊าดเหมาะขนาดนึงเลย โซยข้าวกันครับผมเดี๋ยวผมมาลองชิมดูว่าอร่อยเปล่า โซยให้ดูก่อน ชิ้นใหญ่ๆเลยโอ้ยแน่นอนเฮ้ยนะครับ แซ่บแน่นอน เหมาะขนาด แกงปลาแรดแซ่บๆนะครับวันนี้เนาะ เนื้อตรงท้องเนี่ยอร่อยครับ ส่วนที่มันๆที่สุด ส่วนนี้จะแซ่บสุด อร่อยครับลองทำกันดูเนาะ ทำตามวิธีผมดูนะ สุดยอดครับแว่นพระเดชครับใช้ดีแน่นอนครับลิงก์นะครับสั่งสินค้าได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเนาะ ลากันด้วยแกงปลาแรด4 โล 7เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเอก คนบนดอยสวัสดีครับขอบคุณที่รับชมนะครับ เหมาะขนาด